สวัสดีครับ ใน คลิปที่แล้วผมได้สอนการโหลด Grounded ฉบับ ฟรีนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการลองเทสดูนะครับ ว่าเราสามารถเล่นได้จริงๆไหม ต้อง ทำยังไงบ้างวิธีการเล่นวิธีการหาของครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเลือกตัวไหนเนี่ย ไอตัวนี้นะครับ คือปรับระดับความยากความง่ายอะเราเอาระดับกลางแล้วกัน
Hey, I'm Willow, Willow Branch.
Hey, nice to meet you. The name's Max.
Nice to meet you.
Maxwell Smalls.
ตัวนี้แล้วกันนะครับผม อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
What? Damn.
ถ้าว่าเดิน
Where am I?
ก็เหมือนเกมทั่วๆไปนะครับ
Are those
กระโดดคือ
roots?
space bar
Nah, <laughs> can't be.
เดิน W ซ้าย A
This must be one of
B ขวาถ อยหลังคือ
those prank TV shows.
S นะครับ
An extremely elaborate, realistic prank show.
ตัว I คือ ว่าดูของว่าเรามีของอะไรบ้าง วิธีการคราฟของ ตัว U คือให้เราเห็นตัวนะครับ ตัวเต็มๆเลย
It's a speedy little green corn pup.
ถือว่าภาพสวยนะครับ
Huh. Max buddy, starting to think this might not be a prank. Still gonna be famous though. <laughs> Gonna need an agent, a publicist, a sports car.
เห็นอะไรก็เก็บไป ก่อนนะครับ เกมนี้ ถ้าจะให้ดีคือเล่นเป็นทีมครับเล่นกับเพื่อนนะ แต่นี่เรา เป็นของที่ เขาเรียกว่าอะไร ฟรีนะครับ แต่แมปหรืออะไรก็เหมือนกับของจริงทั้งนั้นหมดทุกอย่างเลยนะครับ เก็บมาให้หมด ต้นไม้ใบหญ้าเก็บให้หมดครับ ก้อนหิน อะไรที่เก็บได้เราเก็บมาก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อมันได้ใช้ เผื่อมันจำเป็นได้ใช้นะครับผม นี่เราครับ
Well, someone had to have set up all this sciencey stuff here.
เพื่อจะ ได้รู้ว่า
But still, I'm not exactly sure where this is and
สามารถ เอาไปทำอะไรได้บ้าง
what is going on.
เนาะ
I should keep looking around.
คล้ายๆกับต้นไอ้ถั่ว <laughs> ก้อนหินดิ เองก็ไปปะหัวอันนี้เปล่า แอ็กขวาน โอเคครับ
Whoa, look at the size of that ant.
ออกมา
Honestly, I'm just glad it's not
ตัวไอดูนะครับ
squishy.
โอ้ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือของ ที่เราต้อง หานะครับ เพื่อที่จะทำการ สร้างขึ้นมานะครับ R คือทิ้งเนาะ E เก็บ R ทิ้ง E เก็บ R ทิ้ง E เก็บ เฮ้ยพวกมดแดงเว้ยเฮ้ย ดูอาหารกับไอ้ น้ำด้วยนะครับ ชิปนี่คือทำให้เราวิ่งเร็วนะครับ ชิป กระโดดโคตรสูงเลย เดี๋ยวดูดิ ขวานนี่เราต้องหาของอะไรบ้างวะเนี่ย กดตัวไอดูครับผม ไอ้เถาวัลย์เนี่ย หาไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลองดูครับ ชีวิตคือการทดลองเนาะ น่าจะเป็น พวกไม้แห้งหรือเปล่าวะ ไม้แห้งก็ไม่ได้อีก เถาวัลย์นะ เลยเก็บแม่งหมดเลย โอเค อะไรวะเนี่ย เศษกระดาษเหรอ
Wow, what is that?
ภารกิจเราจะเจอให้เราทำ ภารกิจครับ
Ladybug coming through.
เฮ้ยแหล่งน้ำ โอ้โหว่ายน้ำเป็นด้วย สัตว์ โอเค
Is that gnat drunk or something? It's coming right at me.
เฮ้ยเต่าทองว่ะ เราฆ่าได้ไหมเนี่ย เถาวัลย์เนาะ คืออะไรวะ ตัดไม่ได้ด้วยครับผม แม่งถ้าผมหลงป่านี่ทำไงเนี่ย ไม่มีเพื่อนด้วยไอ้เหี้ย โอเค ลองตัว M นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะ ตอนนี้ เราจะได้กลับฐานได้นะครับ แผนที่ โอเค ฐานเราให้ตรงไปตรงนู้น ตรงก่อนครับผม เผื่อได้คาบของครับ แคมป์อยู่ที่สีม่วงนะครับ ว่ายน้ำไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางตันนี่ว่ะ โอเค เจอแล้วครับบ้าน ฐานเรา ตอนนี้เราสามารถสร้างหอกได้นะครับ มาดูดิ เราสร้างหอก เพื่อป้องกันก่อนนะ ขวาน โอเค ได้แล้วครับ ขวานเรา ออกขวานค้อน โอเค ไอ้เข็มเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ เราต้องหาอะไร นี่คือยารักษา ยาพยาบาลรักษานะครับ โอเค ตอนนี้น้ำเราใกล้หมดแล้วครับ ไปหาน้ำก่อนนะครับ นั่นไงน้ำครับผม น้ำที่อยู่บนต้นไม้นะครับ ต้นนี้อ่ะ ดูก่อน โอเคครับ ได้น้ำแล้วครับผม
That was refreshing.
ตอนนี้ก็เหลือหาอาหาร อาหารเราต้องไปหาที่ไหน ไอ้มดเว้ย ไอ้มดแดง แม่ง ข้ามดีไหม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันเพื่อนมาเว้ย
Whoa!
โอ้โห ถอยเลย
Giant!
ไอ้เหี้ย เยอะชิบหาย ผมตัดต้นไม้ไปก่อน เฮ้ย ต้นนี้เท่ดีอะ ลองไปดูกันครับ อ๋อ เป็นต้นไม้ยาวนะครับ ที่นี่เรากลับบ้านกัน กลับฐานนู่นนะครับ โอเค โอเคถึงฐานแล้วนะครับ กดตัว G นะครับ เพื่อวาง
กินค่ะ
คราฟของกันนะครับผม มดสามารถทำอะไรได้บ้าง ลองดูหน่อยสิ สามารถทำเก้าอี้กับ ขวานที่เป็น หนามได้เนี่ย โอเค นี่สามารถทำธนูได้ครับผม ไปดูหน่อยสิ นี่ยารักษาโรค อันนี้อะไร ผ้าปิดตาโห มีหมวกด้วย หมวกกันน็อกไอ้เหี้ย ต้องฆ่ามดกับเก็บปุยนุ่น ปุยนุ่นนี่ไปเก็บที่ไหนวะ โอเค ตอนนี้เราก็เหลือ อันนี้คือ อะไรวะ โอเค ธนูปุยนุ่น แล้วก็ขวานนี่ครับ โอ้ย ตอนนี้เราสามารถสร้างบ้านได้นะครับ พื้นที่ ไอ้นี่คืออะไรวะ สวนหญ้า สามารถปลูกต้น ของใช้ โอ้ อ๋อ ของพวกนี้คือเราสามารถเอาไปคราฟอะไรบ้าง หาจากตัวไหนเขาไม่ได้บอกเราเนาะ แท่นไม้ นี่ หมด เห็ด เดี๋ยวเราไปดูใน part ต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับ กดโทรก่อนกินข้าวครับผม
I'm not picky.
เห็ดนี่เราสามารถทำมาเป็นอาหารเพื่อเสริมพลังของเราได้นะครับ แต่มันขึ้นแค่นิดเดียวเอง ครับ หาน้ำอีกหน่อยนึง เหี้ยน้ำจากต้นหญ้าหายากเหมือนกันนะเนี่ย นี่เห็นไหมเจอแล้ว ไม่รู้ว่าต้นไหนวะ ต้นนี้อ่ะ ใช่หรือเปล่า ใบนี้เหรอครับ งงเหมือนกันเนาะ นี่ไงครับน้ำ
Tastes good.
โอเคครับ part นี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ ไปกินข้าวกัน ถ้าชอบคลิปนี้ เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวว่ากันมาอีกทีหนึ่งนะ ครับ
Hey, buddy.
เอาลองฆ่าด้วง ดูดิ
Close now.
เหี้ยด้วงทำอะไรได้บ้าง
It's getting dark. Should probably find somewhere to crash.
คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกให้ขวานตัด ตายเฉยเลย มดตีแรงชิบหาย ชิบหาย เอ้าเวลาเราตายของเราก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รอคลิปต่อไปนะครับ